สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ผู้สนับสนุนทุกท่านเลย นะครับช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ วันนี้ พาเพื่อนมาดู กรณีศึกษานะครับของ AJ เครื่องนี้ ที่ช่างวิทย์ทำแล้วมันตันนะครับตันอะไรนะครับ อาการก็คือนะครับ มันเร่งเสียงแล้วมันไม่ดังมันเร่งเสียงมันไม่ขึ้นเนี่ยมันเป็นที่ IC volume มันเสียนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้ชุดโทนนะ IC volume อยู่นี่ทีนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ในส่วนของ volume นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะครับ ตัวนี้ยังกดไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ทำนะไอ้เรื่อง Input เนี่ยครับ ตัวนี้จะดำเนินการเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ตัวนี้ สวิตช์กดต่างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับที่ผมดัดแปลงไอ้เจ้า volume นี่นะครับนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ด้านในเครื่องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือแผ่นวงจรที่อยู่แบบนี้นะครับ volume เปลี่ยนแล้วนะครับ volume ทุกตัวในนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ทีนี้ มันมีปัญหาตรง IC ที่ทำหน้าที่เป็น volume นะครับ IC ที่มันมีปัญหาอยู่ที่หาไม่ได้แล้วมันตันแล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่จะไปหาได้แล้วก็คือ IC ที่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆครับ IC ตัวนี้เขาทำหน้าที่เป็น volume เร่งเสียงนะครับเพื่อนๆ ก็คือสัญญาณเสียงเข้า แล้วก็จะมีสัญญาณ clock กับสัญญาณ Data นะครับ คุมมาจาก IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวใหญ่ตัวนี้นะ คุมมา และ IC ตัวนี้จะทำหน้าที่เร่งเสียง แล้วทีนี้มันเร่งไม่ขึ้น IC มันพัง มันไม่มีทางที่จะหามาทันได้แน่นอนนะครับ ก็เลยดัดแปลงนะครับ การดัดแปลงก็ใช้ในส่วนของ volume นะครับ volume แบบนี้นะครับ มาดัดแปลงใส่ครับ เนี่ยครับ แล้วทีนี้ถ้าเพื่อนอยากจะทำบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ คือเพื่อนๆดูนะครับ เป็นวงจรแบบนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เส้นนี้ เอาไปต่อเข้าที่ขา3ของวอลลุ่มนะครับ เส้นนี้ เส้นนี้ขา2นะครับ เส้นนี้ก็ขา2ของวอลลุ่มเช่นเดียวกันนะครับ นี่ขา2นะครับ นี่ขา3นี่ขา2นี่ขา3นี่ขา2นะครับวอลลุ่มจะมี2ชั้น วอลลุ่ม2ชั้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้วอลลุ่มแบบอนาล็อกไว้หมุนเร่งเสียงนะครับ แทน IC ตัวนี้ ในกรณีที่ IC หาไม่ได้นะครับ ซึ่งผมเจอปัญหาอยู่เดี๋ยวนี้ วอลลุ่มตัวเดิมเป็นวอลลุ่มแบบนี้นะครับเพื่อนๆ หมุนแบบนี้ครับ หมุนก๊อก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 แบบนี้ครับ หน้าจอก็จะเพิ่ม แล้วก็จะมีระดับการเร่ง ที่เป็นตัวเลขขึ้นนะครับ คือเครื่องรุ่นนี้เขาจะมีรีโมทนะครับ เอาไว้ควบคุมการเร่งลดเสียงนะครับ แล้วก็เอาไว้เปิดในส่วนของวิทยุนะครับ เมื่อเวลามันผ่านไป รีโมทมันก็หาย ก็ดันมา IC พังนะครับ ก็เลยต้องดัดแปลงเอาวอลลุ่มธรรมดาทั่วไปใส่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่ทำได้นะ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ ถ้าเจอปัญหาตันอะไรนะ เพื่อนก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับ นี่ก็คือกรณีศึกษานะครับ ในกรณีที่ดัดแปลงนะ แล้วทีนี้ในส่วนของสวิตช์ต่างๆ ผมก็คงจะต้องไปเปลี่ยนในส่วนของด้านหน้าสวิตช์กดนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาทดสอบกันนะครับ ในส่วนของการกดสั่งงานปุ่มไม่ได้เลยเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นที่ปุ่มกดเนี่ยนะครับ ไมโครสวิตช์พวกนี้ น่าจะต้องได้โละออกทั้งหมดนะครับ 6 ตัวนะครับ ในกรณีกดสั่งงานไม่ได้นะครับ ผมคงจะต้องดำเนินการในส่วนนี้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือการเปลี่ยนสวิตช์นะครับ พอเปลี่ยนสวิตช์แล้วมันก็สามารถที่จะกดปุ่มพวกนี้ได้แล้วนะครับ ก็คือสวิตช์มันเสียนะ สวิตช์พวกนี้ นะครับ ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ หลักใหญ่ใจความก็คือผมหา IC ไม่ได้นั่นแหละ ถึงจะได้มา แก้ไขเปลี่ยนแปลงวอลลุ่มมันอยู่เนี่ย เบอร์ IC ที่หาไม่ได้ก็ตัวนี้นะ เฮ้ยมันเป็นมืดๆเนาะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ FM 62429 FM 62429 ตัวนี้มันก็เป็น IC ที่เกี่ยวกับวอลลุ่มนะครับ ตัวเร่งเสียงนะครับตัวนี้ หาไม่ได้หาไม่ทันนะครับ แปลงเลย จบข่าวนะทีนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับนะช่างวิทย์ เลิงนกทาดำเนินการเปลี่ยนแก้ไข ช่างวิทย์ เลิงนกทาดำเนินการครับ ดัดแปลงวอลลุ่มนะฮะ เนื่องจากว่า IC มันพังนะครับ ดัดแปลงแล้ว พวกสวิตช์อะไรต่างๆ พวกนี้ก็กดง่ายแล้วนะครับนะ ก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ เผื่อเพื่อนอยากจะดัดแปลงแบบนี้ในกรณีที่หา IC ไม่ได้นะครับ จะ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 เสียงพ่อใหญ่หยอกหลานก็เป็นเพลงได้เลยพี่น้อง <laughs> จะจะจะเอะ
Get there,
โอเคนะครับต้องจากไปนะพบกันใหม่คลิปหน้านะ
like everybody else does.
สวัสดีครับผม
Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, well, then.